คุณผู้ชมครับวันนี้กสทช.มีการจัดทดลองการประมูลทีวีดิจิตอลช่องประเภทธุรกิจนะครับพาไปดูบรรยากาศกันหน่อยครับว่าขั้นตรงขั้นตอนทำอะไรกันบ้างอยู่ในสายกับคุณวิทินันท์นาหิมที่สำนักงานกสทช.นะครับคุณวิทินันท์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสสวัสดีครับคุณมนัยคุณธนวันครับ
เชิญเลยครับ
เชิญค่ะ
ครับก็บรรยากาศที่ประชุมกสทช.ณตอนนี้เองนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับปรากฏว่าผู้เข้าร่วมการทดสอบประมูลทีวีดิจิตอลนะครับก็มาร่วมกันอย่างคับคั่งเลยนะฮะก็มีตั้งแต่ผู้ประกอบการรายเล็กไปจนถึงรายใหญ่ก็มาตั้งแต่รอบเช้าซึ่งวันนี้รอบที่มีอยู่ทั้งหมดที่เขาจะจัดซ้อมให้มีการทดสอบประมูลทีวีดิจิตอล ซึ่งวันจริงจะอยู่ภายในเดือนกันยายนถือว่าตุลาคมนี้นะครับแต่ตอนนี้สัญญาณที่ออกมาก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเพราะว่าวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้ามีผู้ประกอบการจำนวนหลายรายนะที่เข้ามาร่วมประมูลรวมทั้งทดสอบระบบที่ทางแคปเทเลคอมหรือว่ากสทเป็นผู้กำหนดแหวกวางแผนทั้งหมดนี้นะครับโดยมีการจัดการประมูลคลื่นนะฮะตั้งแต่ คลื่นความถี่เจ็ดช่องที่ว่าไปทาง เอช ดี แล้วก็ เอส ดี รวมทั้งประเภทช่องบริการธุรกิจที่จะมีการจัดขึ้นอย่างเป็นทางการโดยเฉพาะที่น่าจับตาเป็นพิเศษคือณตอนนี้นะครับก็อยู่ระหว่างการร่วมประมูลการร่วมประมูลจริงๆอยู่ซึ่งตอนนี้ก็มีผู้ประกอบการที่ชนะการประมูลไปแล้วแต่นี่คือเป็นการซักซ้อมเท่านั้นนะครับแต่ว่าจริงๆนั้นยังไม่เกิดขึ้นฉะนั้นเดี๋ยวรอดูในช่วงประมาณกลางวันนะก็จะมีโอกาสให้กับสื่อมวลชนได้เข้าไปทำการทดสอบประมูลจริงซึ่งวันนี้เขาแบ่งไว้ทั้งหมดสามรอบด้วยกันนะครับก็คือรอบของผู้ประกอบการนะฮะก็คือรอบเช้าจำนวนหนึ่งรอบแล้วก็รอบบ่ายจำนวนอีกสองรอบณตอนนี้มีผู้ประกอบการที่มาลงทะเบียนในการเข้าร่วมทดสอบประมูลทีวีดิจิตอลจำนวนประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ รายนะครับที่เข้ามาร่วมลงทะเบียนในวันนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะ
มีชื่อแปลกๆที่เราไม่เคยเห็นเป็นข่าวและปรากฏว่าจะมาร่วมซักซ้อมด้วยไหมครับ
เท่าที่ดูในรอบแรกตอนนี้นะครับยังไม่พบว่าจะมีรายชื่อที่อาจจะเล็กๆส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มธุรกิจดาวเทียมแล้วก็กลุ่มช่องเคเบิลต่างๆนะครับที่เรารู้จักคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วแต่ว่ารายใหญ่ยักษ์ใหญ่ที่สำคัญก็เป็นผู้บริหารของอย่างอสมทอย่างเนชั่นอย่างไวทีวีหรือว่าไทยรัฐแล้วก็ อาร์ เอส พวกอินทัชก็มากันหมดแล้วครับสำหรับรายใหญ่รายเล็กจริงๆเนี่ยก็คือเป็นการมาดูแผนแล้วก็วิธีซักซ้อมแล้วก็ขั้นตอนการประมูลจริงก่อนซึ่งกลุ่มนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวันที่มีการประมูลจริงพวกเขาจะมาทำการประมูลหรือเปล่าหรือเพียงแค่มาดูงานเฉยๆครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าเบื้องต้นกำหนดการในการประมูลนี่ก็น่าจะเป็นไปตามกำหนดที่ทางกสทช.บอกไว้ก่อนหน้านี้คือประมาณปลายเดือนกันยายนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเป็นช่วงเดือนกันยายนนี่คือคุณณัฐิก็ย้ำมาแล้วต้องรอดูกันอีกทีนะครับพวกเคาน์เตอร์ที่เขาจัดเอาไว้ตอนนี้เขาไม่ได้ให้สื่อมวลชนเข้าไปทำข่าวอยู่ข้างในให้รอบริเวณด้านนอกคาดว่าจะกระทบกับผู้ที่มาเข้าร่วมประมูลนะครับเพราะว่าต้องใช้สมาธิแล้วก็ใช้การวางแผนที่มีกลยุทธ์ที่หลากหลายแต่ละคนก็นำกลยุทธ์ที่ตัวเองมีอยู่ในการร่วมประมูลนี้มาเหมือนครั้งที่ตอน สามจี เหมือนกันแต่ว่าครั้งครั้งนั้นกลุ่มผู้ประกอบการที่เป็นที่เป็น
ครับ
ทีวีก็ไม่ได้มาร่วมด้วยแน่นอนว่าก็มีการ ปรับเปลี่ยนกลวิธีซึ่งแตกต่างกับตอน สามจี ทีเดียวเลยครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณวิทินันครับ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่สนใจเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวตอนเที่ยงตามกันต่อนะครับเพราะว่าจะมีรอบสื่อมวลชนให้ลองทดลองเข้าไปประมูลดูด้วยว่าวิธีการประมูลเนี่ยดูแล้วมันโปร่งใสขนาดไหนเกิดการแข่งขันกันจริงๆหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆ คุณดรนาทีย้ำนะคะว่าการประมูลดิจิทัลทีวีจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณปลายเดือนกันยายนนี้ ยังไงก็ไม่เกินช่วงเดือนตุลาคมกันยายนนี้แน่นอน
ครับ
ไตรมาสที่สามนี้นะคะ
อืม อ่ะไปดูตลาดหุ้นกันต่อคุณธนวัลย์ฮะ
ค่ะ
วันนี้หุ้นไทยปิดทำการนะครับแม้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยจะสามารถบวกขึ้นมาได้ห้าจุดมาปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด จุดนะครับหลายๆโบรกก็เชื่อนะครับว่าหุ้นไทยน่าจะสามารถขึ้นไปได้ต่อเพราะว่าต่างชาตินั้นยังคงซื้อสุทธิเข้ามาอีก ห้าพัน กว่าล้านเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะ พาคุณผู้ชมไปอัปเดตตลาดหุ้นดาวโจนส์กันสักหน่อยนะคะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาปรากฏว่าดัชนีดาวโจนส์นั้นหลุดระดับ
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน จุดลงไปนะคะ
โอ้
เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจออกมาไม่ค่อยจะดีค่ะ ลบลงไป หนึ่งร้อยสิบสี่ จุดนะคะ ในขณะที่ NASDAQ บวกสวนขึ้นมา หนึ่งจุดสามเก้า จุดค่ะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลงไป หก จุดนะคะ ฝั่งของยุโรปฟุตซี่ของลอนดอนลงไป ยี่สิบเจ็ด จุด ยี่สิบเจ็ด จุดนะคะ ซี เอ ซี สี่สิบ ลงไป ยี่สิบสาม จุดค่ะ ดัชเยอรมนีลงไป สามสิบเอ็ด จุดค่ะ ส่วนตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียส่วนใหญ่กรอบค่อนข้างจะ sideway นะคะ นิเคอิโตเกียวลงไป สิบแปด สิงคโปร์ลงไป สี่ จุดค่ะ เวสเตไต้หวันลงไป เจ็ดสิบสาม จุด อินโดนีเซียลงไป หกสิบสาม จุด มาเลเซียลงไป สี่ นะคะ ส่วนโซล ปรับตัวลดลงไป เก้า จุดค่ะ มาดูแนวโน้มของราคาทองคำกันหน่อย ราคาทองคำกระเตื้องขึ้นเมื่อช่วงคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ขึ้นมายืนอยู่ในระดับ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์ ส่งผลให้ราคาทองวันเสาร์เนี่ยขึ้นมาหลายร้อยบาทเลยนะคะ แล้วก็เช้านี้ราคาทองนั้นก็ยังคงขึ้นต่อเนื่องด้วย เพราะว่าสปอตทองมีสัญญาณการฟื้นตัวในระยะสั้นนะคะ ย้ำว่าระยะสั้นเรายังไม่รู้ทิศทางทองว่าจะลงอีกไหมนะคะ แต่ว่าล่าสุดสปอตยืนที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์ค่ะ ราคาทองบ้านเราปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก ห้าสิบ บาท ต่อจากวันเสาร์ที่ขึ้นมาประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะคะ ทองคำแท่งค่ะ รับซื้อ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย ขายออก หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย ส่วนทองรูปพรรณนะคะ รับซื้อ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบสี่ บาท ขายออก หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ มาดูราคาน้ำมันดิบกันหน่อย ดับเบิลยู ที ไอ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาปรับตัวลดลง สี่สิบเก้า เซนต์นะคะ ปิดที่ เก้าสิบหก เหรียญ ห้าสิบหก เซนต์ต่อบาร์เรลค่ะ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเบรนท์นะคะ ลดลง หกสิบหก เซนต์ ปิดที่ หนึ่งร้อยสอง เหรียญ สิบหก เซนต์ต่อบาร์เรลค่ะ
นี่ก็เป็นภาพรวมของภาวะเศรษฐกิจโลกโดยรวมที่ผ่านมานะครับส่วนช่วงหน้าพลาดไม่ได้ครับโดยเฉพาะคุณธนวัลย์และคุณผู้ชมทุกท่านที่เป็นสุภาพสตรีและอยากจะขึ้นมานั่งเป็นหัวแถวขององค์กรท่านมีเคล็ดลับมีวิธีการมีกลยุทธ์อย่างไร
อ๋อ ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณมนายจะพาไปหาคำตอบใช่ไหม
นี่ ใช่ครับกับงาน ซี อี โอ ลับคมธุรกิจนะครับเผื่อท่านไหนไม่ได้ไปร่วมงานมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราจะเอาเทปออกอากาศแบบเต็มๆนะครับว่าทั้งธุรกิจของไปรษณีย์ไทยธุรกิจของคลาสสิกโกฟิวเจอร์ธุรกิจของเสนาดีเวล็อปเมนต์และก็รวมไปถึงหน่วยงานของรัฐเองเนี่ยแต่ละท่านต้องผ่านความยากลำบากมามากมายขนาดไหนกว่าจะมาเป็นเบอร์หนึ่งขององค์กรและเป็นสุภาพสตรีที่บริหารงานได้นะฮะ
เป็นไฮไลท์เลยนะคะ เดี๋ยวติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
ใช่ครับ